ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับkitjaDIY อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมา เปลี่ยน ชุดวาล์วถังแก๊ส LPG รถยนต์นะครับ อาการของมันก็คือว่ามันมี ก๊าซมันรั่ว น่าจะบริเวณ วาล์วเนี่ยครับวาล์วปิดเปิดตรงนี้ครับมันพอเติมแก๊สเข้าไปแล้วมันไหลออกหมดเลยครับ น่าจะมันหมดสภาพ เดี๋ยวเราจะมา เปลี่ยนชุดวาล์วชุดนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่น เราจะต้อง ปล่อยแก๊สออกให้หมดก่อนนะครับตอนนี้ สังเกตดูที่เกจวัดนี้นะครับ มันอยู่ในขีดที่มันต่ำแล้ว แต่ว่าน่าจะยังมีแก๊สหลงเหลืออยู่ในถังเพราะฉะนั้น เวลาเราถอดนะครับจะต้อง ระมัดระวังนิดนึงเรื่องประกายไฟนะครับ อย่าให้มีประกายไฟเพราะมัน เป็นก๊าซไวไฟนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องถอดสายไฟอันนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นโซเลนอยด์วาล์วนะครับ อันนี้เป็นเกจวัดแรงดัน นะครับ เราก็ถอดสายไฟออก นี่นะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราจะต้องปิด วาล์วแก๊สตรงนี้ก่อนนะครับ ใช้มือหมุนเอาถ้ามือหมุนมันแน่นเรา หาครีมอะไรก็มาจับตรงนี้ครับแล้วก็ หมุนให้มันแน่นให้มันปิดนะครับ นี่ครับ เจ้าโซเลนอยด์ตัวนี้มันบังอยู่เดี๋ยวเราจะต้องถอดตัวโซเลนอยด์นี้ออกก่อนนะครับ ใช้ประแจ แหวนเบอร์10นะครับหมุนสกรูนี้ออก นี่นะครับ จากนั้นเราก็ดึงโซเลนอยด์วาล์วนี้ออกมา เราก็จะเห็นวาล์วปิดเปิดตรงนี้นะครับปิดวาล์วให้สนิท นี่นะครับ ผมหมุนวาล์วปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะต้องถอด ท่อมีท่ออยู่2ท่อนะครับอันนี้เป็นท่อเติม แก๊สที่เติมแก๊สมาจากหัวเติมแก๊สด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับอันนี้คือหัวเติมแก๊ส อันนี้คือจากปั๊มแก๊สนะครับเติมเข้าตรงนี้ แล้วก็จะมาถึงตรงนี้เข้าถังแก๊ส ส่วนอันนี้จะเป็นท่อที่ออกจากถังแก๊ส ไปยังหม้อต้ม นะครับ เราจะค่อยๆถอดนะมันอาจจะมีแก๊สที่ ค้างท่ออยู่นะครับใช้ประแจปากตายเบอร์13นะครับ ขันเข้าไปที่ตรง วาล์วนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เราถอดสกรูมาแล้วนะครับเราก็ ค่อยๆถอดสายแก๊สออกนะครับ ถอดวาล์วตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับประแจเราก็ใช้หมุนออก ค่อยถอด หลุดแล้วครับ แล้วดึงออกมา จาก ท่อเราจะปล่อยแก๊สนะครับ โดยการ ถอดเจ้าแกนโซเลนอยด์นี้ออก นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ใช้ประแจ เบอร์17นะใช้ประแจเบอร์17นะครับถอดออก นี่นะครับไอ้เจ้าตัวโซเลนอยด์วาล์ว ที่เป็นแกนตัวนี้ ข้างในก็มันก็จะมีตัว เหมือนกับสวิตช์อยู่นะครับเนี่ยครับ นี่นะครับสวิตช์มันจะมีตัวเหมือนกับสปริงอยู่ข้างในตัวนี้นะครับ เวลาเราจ่ายกระแสไฟ เข้ามาที่โซเลนอยด์ มันก็จะทำการ กดตัวนี้แล้วทำปล่อยแก๊สออกไปอย่างท่อส่งแก๊สไปยังหม้อต้มนะครับ หรือปล่อยแก๊สออกเนี่ยเราจะต้องถอดตัวนี้ออกมาจากตัวแกนโซเลนอยด์ก่อนเพื่อให้แก๊สมันไหลออกมาได้นะครับ เราก็จะเอาแกนเจ้าแกนตัวเนี้ย อุดเข้าไปเหมือนเดิม เพื่อที่จะไม่ให้แก๊สมันออกมาทางนี้ ให้แก๊สมันออกทางด้านข้างแทนนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็แจขันให้แน่นนิดหนึ่ง นี่นะครับ ลองปล่อยแก๊สดูนะครับ แถวนี้ไม่มีใครแล้วครับ อากาศปลอดโปร่ง ผมเริ่มค่อยๆคลายแก๊สวาล์วแก๊สออก นี่ เอามา มีแตลมออกมาแล้วครับเพราะว่าแก๊สหมดแล้วแก๊สถูกใช้หมดแล้ว โอเค เงียบสนิทนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นซีลวาล์วตัวเนี้ยที่มันหมดสภาพ อันนี้อายุการใช้งานประมาณ17 ปีแล้ว จุดนี้นะครับ นี่มันจะรั่วตรงนี้ แก๊สไหลออกมาหมดเลย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดนี้กันเดี๋ยวจากนั้นเราจะต้องถอด สกรูหกเหลี่ยมตัวนี้ อีก6ตัวนะครับ นี่นะครับรอบนี้6ตัวเพื่อที่จะยกชุดนี้ออกมาทั้งชุดนะครับ ตัวนี้ผมระบายแก๊สออกหมดแล้วไม่มีแก๊สในถังแล้วนะครับ นี่นะครับผมจะใช้ประแจ L เบอร์4นะครับ แจ L เบอร์4ถอดสกรูนี้ออก6ตำแหน่ง นะครับ เอาแกนออกแกนวาล์ว แกนโซลนอยด์วาล์วนี้ออกไปเลยก็ได้ครับ เกะกะเราก็จะมาถอด สกรูหกเหลี่ยม ไขควงปากแฉกเลยครับ ถอดเจ้าเกียร์ตัวนี้ออกก่อน นั้นเกะกะ ประแจ L มันขัดลำบากนะครับเราก็เอาไขควง ขัดเกตนี้ออกซะ นี่ โอเค ครับ แล้วก็มี ฝารองเกตอีกตัวหนึ่ง นี่ถอดออกมาเลยครับ หรือเท่านั้นนะครับ ว่าชอบหรือจะรู้หรือเปล่า โอเค โอเค หลังจากที่ผมถอดสกรูออกหมดแล้วนะครับ6ตัวเดี๋ยวเราจะถอดชุดวาล์วนี้ออกมาเลย นะครับ ค่อยๆถอดขยับ มันอาจจะแน่นหน่อยเพราะว่า มันโดนสกรูล็อกมา15 ปี นี่ดูสภาพของแก๊สรั่วนะครับ ของแก๊สนี้ เราก็จะมาถอดตัวลูกลอยตัวนี้ออก ปึ๊บเรียบร้อย ถอดแล้วนะครับอันนี้คือของเก่า ครับ อันนี้คือของใหม่นะครับผมซื้อมาชุดนี้ 1,500 บาทนะครับที่ร้านขายอะไหล่ รถยนต์นะครับ ก็มีอุปกรณ์ ฝาครอบ นี่นะครับมีชุดวาล์วมาให้ชุดลูกลอยมีโซลนอยด์มาให้มีสายไฟ นะครับ แล้วก็มีเกจ มีสกรู มี นี่นะครับ มาให้ฝาเกจโอเคจากนั้นเดี๋ยวเราจะมา ประกอบชุดใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับบริเวณนี้มันจะมียางอยู่ ยางตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางตัวนี้ มีการแกะยางตัวเก่าออกนะครับ นี่นะครับ ทำความสะอาดบริเวณ ขอบทางนิดนึงนะครับ ไหนแล้วถอดมาแล้ว ทำสะอาดซะเลยแล้วกัน จากนั้นเราก็เอายาง เส้นใหม่ใส่เข้าไป นี่ เอาเจ้าลูกลอยเนี้ย ใส่เข้าไปใน ร่องนี้ นะครับ แล้วกดมันเข้าไปนิดนึง ชึบ หมุนให้ แนวสกรูเนี่ยมันตรงกับที่อยู่ที่ถังนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาไว้ใส่ทีหลังยัง ชึบ นี่นะครับ อันนี้คือตำแหน่งของสกรู นี่นะครับ อันนี้คือตำแหน่งของสกรูจากนั้นเราก็เอาสกรูยึดเข้าไปเลยครับ สกรูที่เขามีมาให้ จากนั้นเรามาประกอบ ตัวเกจ จากนั้นเราก็ใส่ โซลนอยด์วาล์ว สกรูล็อก จากนั้นเสียบสายไฟเข้า ตามเดิมอันนี้ขั้วลบ นี่มันจะมีขั้วเครื่องหมายบอกอยู่ ขั้วลบ เสียบเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้วบวก เสียบเข้าไปครับ วาล์วเปิดแล้ว โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เราจะลองไปเติมแก๊สแล้วก็กลับมาเช็ค อาการรั่วของแก๊สว่ามีแก๊สรั่วไหมนะครับ แก๊สเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ แก๊สเข้าแล้ว โอเคนะครับรอสักครู่นะ นะครับ แก๊สเข้าถังแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ผมเติมมาประมาณ400นะครับ แก๊สเข้ามาในถังแล้ว เราถังแก๊ส ครับเดี๋ยวเราลองมา เทสแก๊สรั่วดูนะครับอันนี้ ผม ใช้ฟองน้ำกับ น้ำยาล้างจานนะครับผสมมา บีบเข้าไปทาตรงนี้ ถ้ามีแก๊สรั่วมันก็จะมีฟองขึ้นมา นี่นะครับ โอเคนะฮะ ก็ เงียบสนิทนะครับ ไม่มีรอยอะไรนะครับ ขันให้แน่นก็จะไม่รั่วแล้วครับโอเค ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆได้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ